สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไอร์แลนด์จะพบยูเครน สกอตแลนด์จะพบอาร์เมเนีย เบลเยียมจะพบโปแลนด์ และเวลส์จะพบฮอลแลนด์ ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง ยูฟ่า ดอท ที วี นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเอเชียนคัพกันบ้างนะครับในวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฟิลิปปินส์จะพบเยเมน เวลา สิบหกนาฬิกาปาเลสไตน์จะพบมองโกเลีย เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีบาห์เรนจะพบบังกลาเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาจิกิสถานจะพบเมียนมา เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีฮ่องกงจะพบอัฟกานิสถาน เวลา สิบเก้านาฬิกาทีมชาติไทยจะพบมาลดีฟ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เวลา ยี่สิบนาฬิกาเติร์กเมนิสถานจะพบมาเลเซีย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาอินเดียจะพบกัมพูชา คีร์กิสถานจะพบสิงคโปร์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอุซเบกิสถานจะพบศรีลังกา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีคูเวตจะพบอินโดนีเซีย และเวลาตีสองสิบห้านาทีจอร์แดนจะพบเนปาล โปรแกรมฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือก เวลา ยี่สิบนาฬิกาอูกันดาจะพบไนเจอร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากาบองจะพบมอริเตเนีย แทนซาเนียจะพบแอลจีเรีย คองโกจะพบแกมเบีย เวลาตีสองเบนินจะพบโมซัมบิก และซูดานจะพบดีอาร์คองโกนะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรม ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาเกาหลีใต้จะพบทีมชาติไทย และเวียดนามจะพบมาเลเซียนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ